เพื่อนๆมาดูวัวน้อยกันครับ บรามันแดง คลอดมาได้ประมาณ หนึ่งเดือน ครับประมาณเกือบเดือนนะครับ อันนั้นตัวแม่มันนะครับ บรามันแดง กินอะไรวะเนี่ย ฮะ ฮะสิ พันธุ์ใหญ่นะครับผมโตเร็ว โตเร็วมาก